สวัสดีครับทุกคนผมตูน proptoday นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับในรายการ proptoday can do นี่นะฮะในวันนี้เราจะมาทำดาบ Himmel จาก Sousou no Frieren กันไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเนาะนี่เอาดาบมาโชว์ก่อนเลยนะฮะความยาวดาบโดยประมาณ ไม่ถึง110เซนนะครับผม ตัวงานเป็นโฟมยางหุ้มหนังทั้งหมดเลยแกนกลางเป็นอลูมิเนียมนะครับก็มีฝักดาบด้วย นี่เท่ๆเลย นะใครอยากทำให้ได้อย่างนี้นะครับเราจะเริ่มกันตั้งแต่พื้นฐานเลยเราไปลุยกันเลยดีกว่า อัชพืบนี่เปิดมาด้วยการโชว์แปลนเป็นหนึ่งทีนะเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราได้แปลนมาแล้วนะครับเราก็จะทำการแบ่งสัดส่วนชิ้นงานออกมาทำทีละชิ้นเนาะ ในส่วนไหนที่มีการเกยกันอยู่กับในส่วนของแพทเทิร์นตัวอื่นเนี่ยเราก็ตัดออกมาก่อนนะครับไม่ต้องซีเรียสเพราะยังไงเนี่ย นะผมก็จะใช้เทปกาวนะครับหรือกระดาษกาวที่หาได้ทั่วไปในการซ่อมแปลน และเมื่อเราจะต้องกลับมาใช้มันอีกเราก็ เอากลับมาตัดได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมเริ่มจากส่วนที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเขาเรียกว่าที่กันมือใช่ไหม นะ เรามีแค่ข้างเดียวนะครับแล้วก็ทาบสองฝั่งแบบนี้เลย ตอนที่ผมวาดแปลนออกมาก็วัดจากระยะ ทาบไปอีกฝั่งแล้วนะครับก็ดูความเหมาะสมเนาะ หยิบให้ดูหนึ่งทีนี่ตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้นะครับแบ่งเป็นทั้งหมด3ชิ้นเราจะต้อง ตัดมันออกมาด้วยเนาะก็จะหุ้มแยกเลยนะครับเพื่อที่จะให้ได้เห็นดีเทลที่ชัดเจนหรือใครจะซ้อร่องแล้วกดล่องเอาก็ได้เหมือนกันนะแต่ตรงนี้ผมเลือกที่จะ แยกเป็น ชิ้นส่วนชิ้นส่วนออกมาเลยจะดีกว่าจะได้เห็น ดีเทลที่ชัดเจนนั่นเองนะครับ โอเคเราตัดออกมาเพื่อที่จะได้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ นี่ส่วนที่ยังไม่ได้ใช้ก็เอาไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอามาใช้อีกทีหนึ่ง เมื่อเราได้ชิ้น pattern ส่วนที่กันมือมาแล้วนะครับวาดเสร็จแล้วก็ตัดออกมาได้เลยนะครับจากโฟมยาง ลืมบอกไปตรงนี้ใช้โฟมยาง4มิลนะครับ ก็พอจะใช้ได้ 3-4 มิลนะถ้าหนากว่านี้ก็จะใหญ่เกินไปและหนักด้วยก็เลยเอาตามความเหมาะสมดีกว่านะครับ ฟ้าบชิ้นด้ามจับนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วน detail ที่เป็นตรงท้ายด้วยนะครับนะเรายังไม่ทำก็แบ่งออกไปก่อนเนาะ ชิ้นมันเล็กด้วยระวังอย่าทำหายนะครับ ตรงนี้ผมเขียนเข้าไปว่าตรงไหนเป็นหัวตรงไหนเป็นส่วนท้ายนะครับ เห็นไหมเราจะได้รู้ด้วยว่าทางไหนไปทางไหนจะได้ติดกันได้อย่างถูกต้องแล้วหลังจากนั้นเราก็ทาบลงบนโฟมยาง4 มิลได้เลย นะแน่นอนเราวาดฝั่งเดียวก็ต้อง ทาบประกบไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยจะได้เป็น1ชิ้นเต็มๆขึ้นมานะครับ นี่จะสังเกตว่าหลังจากที่เราวาดลงไปบนโฟมยางแล้วก็ต้องเขียนตัว T ตัว B ไว้ด้วยตรงไหนเป็น top ตรงไหนเป็น bottom จะได้รู้ทิศทางได้อย่างถูกต้องติดกลับเข้าไปแล้วก็จะได้ด้านเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับจะสังเกตว่าผมเอาดินสอเนี่ยมาขีดตรงระหว่างเส้นแบ่งนะครับที่ผมจะเอาไปตัด 45 องศาแล้วทำให้มันเกิดเป็นมิติขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้ติดกลับเข้าไปแล้วจะไม่เกิดอาการเหลื่อมหรือดึงรั้งกันนะครับ ตรงไหนอยู่ที่ขีดไหนก็ติดกันให้ชนขีดเดิมนั่นเอง เมื่อเราตัดออกมาชวบนี่นะครับ ผมก็จะเอาไปทาบบนโฟมยาง แล้วเมื่อตอนที่เราทาบเนี่ย ก็ต้องวางให้ตรงตำแหน่งด้วยหลังจากนั้นก็จะต้องเอา ตัวปากกาสีเงินนะครับมาขีดเป็นลักษณะของเส้นก้างปลานะครับเพื่อที่จะ เหมือนในแปลนเลยมันจะได้ติดกลับเข้าไปแล้วอยู่ในตำแหน่งเดิมนั่นเองนะครับ นี่เราก็ขีดเข้าไปกี่ขีดก็ขีดไปนะครับนี่แต่อย่าถี่เกินนะก็เว้นช่องไฟเอาไว้เล็กน้อยนี่เห็นไหม ตรงเส้นก้างปลาตรงนี้จะลักษณะเหมือนเราเอาเข็มมาเย็บได้เลยนะครับ แน่นอน อย่างที่บอกไปประโยชน์ของมันก็คือทำให้เราติดกลับเข้าไปได้ในจุดเดิมไม่คลาดเคลื่อนนั่นเอง นี่เสร็จแล้ว ทำอะไรต่อก็ตัดสิครับนะเอาออกมาได้เลย ชืบนะในส่วนถัดมาที่เราจะทำกันตรงนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ใกล้กับบริเวณที่กันมือนะครับแต่ว่ามันเป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นประกบของใบดาบอะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเรียกมันว่าอะไรนะครับ เมื่อเราตัดออกมาจากแปลนแล้วก็อันนี้พับเก็บให้เรียบร้อยเนาะ นี้เราก็เอามาลงโฟมยาง ในลักษณะของการที่เราทาบไปอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับเห็นไหมเราต้องวางให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจเนี่ยวาดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาก็ได้นะหรือว่าขีดเป็นเส้นตารางขึ้นมาเพื่อจะได้ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน มันจะได้ไม่ เหลื่อมหรือว่าจะได้ไม่เบี้ยวนั่นเองนะครับ นี่ตัดเสร็จแล้วโชว์หน่อย สวยงาม อ่ะถัดมานะครับ ก็กลับมาซ่อมแปลนอีกแหละ เห็นไหมในส่วนที่มันไปเกยกับชิ้นอื่น เพราะงั้นเราก็ตัดออกไปก่อน หลังจากนั้นถ้าเรากลับมาทำก็เอากลับมาติดเหมือนเดิม แล้วเราก็ ตัด ส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ แต่อย่าลืมนะ อย่าให้หายเด็ดขาด ไม่งั้นจะบรรลัยมาก นี่เห็นไหมฮะ ผมตัดแล้วมันหลุดออกจากกันตรงชิ้นไหนที่มันควรจะไปด้วยกันก็ให้มันอยู่ด้วยกันนะครับ ด้านไหนติดกับอะไรเนี่ย เราก็เอากระดาษกาวหรือว่าเทปนั่นแหละนะเอามาติดให้เรียบร้อย นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นใบดาบแหละ ก็เลยเอาส่วนที่ไม่ใช่ใบดาบออกนะครับ มาถึงความตื่นเต้นหลักของเราแล้วทำใบดาบยังไงให้ตรงมาดูกัน เริ่มจากเอาโฟมยางขึ้นมาเลยฮะ นี่ หลังจากนั้นก็ วางให้ตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าโฟมยางมันมีลักษณะของความใหญ่แล้วก็มีความหนาเนี่ยก็เหมือนตอนที่ทำคาถาฟรีเลนเลย เราก็ นวดนวดมันสักหน่อยให้มันคลายตัวลงเนาะ ตอนที่ทาบไปอีกฝั่งหนึ่งก็ให้ระนาบแนวนอนตรงจะเรียกว่าแนวตั้งก็ได้นะระนาบตรงนั้นเนี่ยให้มันชิดกันนะครับ มันจะได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วก็ตรงนี่เราได้ขอบนอกแล้วนะ ชวบมาใส่ใจตรงนี้กันนิดหนึ่งนี่ข้างในตรงนี้นะครับอีกสีหนึ่งแล้วก็ข้างนอก2ชั้นเนี่ยจะเป็น อีกสีหนึ่งนะครับสีเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเราจะแยกดีเทลออกมาให้มันเห็น รอยหรือร่องที่ชัดเจนนะครับ จะไม่ได้ใช้ลักษณะของการ ซ้อร่องเนาะก็จะแยกดีเทลเหมือนตอนที่เราทำที่กันมือเลย นะตรงนี้ขีดอะไรนะครับเหมือนเดิมขีดเส้นก้างปลานะตอนที่เราตัดแปลนออกไปแล้วจะได้รู้ว่ามันกลับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันอีกทีนึงนะตรงนี้นะครับเราจะเอาออกโดยที่เป็นชั้นที่3เนาะ โดยผมจะเริ่มจากตัดเส้นนอกออกก่อนนะครับที่เป็นลิ่มของดาบนะเป็นส่วนลิ่มคม ถึงจะบอกว่าเป็นลิ่มแต่ก็เป็นลิ่มหลอกนะครับให้มันดูเหมือนมันมีลิ่มแต่มันไม่ได้คมนะ อาวุธสิ่งเทียมไม่อันตรายครับผมถ้าไม่เอาไปฟาดหัวกันนะ <laughs> ได้แล้วเรียบร้อยสวยงามนะครับชิ้นมันบางมากระวังมันขาดก็เก็บเอาไว้ให้เรียบร้อยก่อน เราจะเอาชิ้นหลักชิ้นใหญ่นะครับไปทาบกลับไปที่โฟมยางของเราเหมือนเดิมนะให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ หรือถ้าใครไม่แน่ใจเนี่ยเอาชิ้นลิ่มข้างนอกมาทาบเป็นเส้นนอกแล้วค่อยเอาออกอีกทีก็ได้นะเราก็จะได้ช่องว่างตรงนั้นเห็นไหมแล้วผมก็จะขีดเส้นสีเงินลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้คำว่าค่อนข้างอันตรายก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าความหนาของลิ่มนอกทั้งสองฝั่งไม่เท่ากันเนี่ย prop ก็จะออกมาดู ไม่สมส่วนเนาะเพราะงั้นเนี่ย เราทำยังไงกับอีกด้านหนึ่งเพราะงั้นอีกด้านหนึ่งก็ต้องใช้วิธีเดียวกันถ้าไม่แม่นยำพออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับในเบื้องต้นเพื่อนๆสามารถนำชิ้นลิ่มที่เราตัดออกไปเป็นเส้นเล็กๆเมื่อกี้นะครับกลับมาทาบก่อน แล้วเมื่อมันชนเส้นนอกที่เป็นขอบนอกสุดนะเราก็เอาลิ่มอันนั้นเอาออกแล้วเราก็ ให้ชิ้นหลักตรงกลางอยู่ที่เดิมของมันแล้วเราก็เอาปากกาสีเงินขีดเพื่อที่จะได้เห็นเส้นลิ่มนะครับ แล้วผมก็วาดเสร็จแล้ว เห็นไหมครับเราก็จะได้เส้นลิ่มนอกออกมาแบบนี้ ทั้งสองฝั่งถัดมา ก็จะเป็นชิ้นที่2นะทำเหมือนเดิมเลยครับก็ตัดออกมาเนาะ ตัดออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นหลักตรงกลางที่เป็นชิ้นใหญ่เอาไปทาบบนโฟมยางทำแบบเดียวกันในลักษณะเดียวกันเลยนะ โอเค เนี่ยได้ออกมาคล้ายกันเลยนะแต่เป็นชิ้นที่2นะครับ ก็ไปเก็บให้เรียบร้อย flashback กลับมาที่ขั้นตอนเดิมนะแต่เป็นคนละชิ้นกันนะ ขอย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์ว่าจะทำออกมาตรงหรือเปล่าหรือว่าจะวางตรงไหมเพราะว่าอาจจะต้องใช้พื้นที่ในการทำงานนิดหนึ่งเนาะ ชิ้นมันลักษณะขนาดกลางๆก็เอาลิ่มนอกมาวางทับอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยเอาออก นะครับมันจะได้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ นี่ค่อยหายใจทั่วท้องหน่อยนะเราได้ทั้ง2ชิ้นออกมาแบบนี้แล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็พับเก็บไว้ เรียบร้อย เมื่อเพื่อนๆได้ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนถัดมาเราก็จะทำการเติมเส้นที่ จะใช้คำว่าขุ่นมัวดีไหมหรือว่าเส้นมันไม่ชัดเนาะบางทีเรายังไม่แน่ใจก็เติมเส้นกลางให้ชัดเจนก่อนนะครับ ในส่วนตรงไหนที่มันจะเป็นตัวลิ่ม ที่เราจะต้องไปตัด45องศาแล้วก็จะเอามาขีดด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีด้านข้างที่ผมจะทำให้มันหักมุมลงไปแบบเป็น slope ลงไปด้วยแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าตำแหน่งของ จุดมุมตรงนั้นเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าเนาะผมก็เลยเอาแปลนกลับมาทาบอีกครั้งแล้วก็ mark ไว้ก่อนหลังจากนั้นก็เพื่อนๆสามารถใช้ เป็น ไม้ฉากก็ได้นะครับ ให้มันวางตรงระนาบของเส้นกลางใบดาบที่เห็นกันอยู่ในคลิปเลย นะหลังจากนั้นก็ขีดเป็นฉากตั้งขึ้นไปให้มันอยู่ในลักษณะของมุมที่เรา mark เอาไว้นะครับ นี่เส้นที่ผมบอก ได้อย่างนี้แล้วนะฮะเส้นด้านข้าง เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปตัด 45 องศา เพราะงั้นก็ mark ไว้เลย ตรงนี้เหมือนเดิมฮะ ตอนที่เราวาดแปลนนะเราก็มาขีดเส้นก้างปลา เนี่ย จริงๆเพื่อนๆจะขีดแบบใช้ไม้บรรทัดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะวิธีขี้เกียจแบบนี้ได้ทั้งนั้นนะขอให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมที่มันอยู่ในเนื้อโฟมยางแบบนี้ นะ ย้ำอีกทีหนึ่งตอนติดกลับเข้าไปจะได้อยู่ในตำแหน่งเดิม ไม่เบี้ยวไม่บิดไม่งอนะครับ นี่สวยงามพร้อมใช้งานนะครับแต่เก็บไว้ก่อน เรามาดูในส่วนของ detail บนใบดาบกันนะครับที่เป็นชิ้นทองๆอันนี้เลย นะ ลักษณะมันบางมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงแต่ผมมีวิธีในการวาดแปลนที่มีฝั่งเดียวบางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครั้งนี้เราจะเปลี่ยน ชนิดของโฟมยางแล้วนะฮะผมเปลี่ยนมาใช้เป็นโฟมยาง1มิลแบบบางนะครับแต่ในแผ่นหนึ่งเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่มันหนาเกิน1มิลนะฮะก็ช่างมันเถอะ นะแต่เราก็ใช้ในลักษณะเดียวกันก็คือแบบบางนะครับ เริ่มจาก วาดทาบลงไป นะครับ แล้วเราเอาไอ้ชิ้นกลมทรงไข่นั้นก่อนทีนี้ เดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับ ผมหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาแล้วนะ เราขีดเส้น ตรงบริเวณโคนนะครับนิดนึงก่อนหลังจากนั้นเราก็ หมุดหรือ mark นะครับบริเวณยอดเอาไว้ เนี่ยว่าปลายมันอยู่ตรงไหนให้มันเป็นจุดกึ่งกลางหลังจากนั้นเราก็เอาไม้บรรทัดมาทาบตั้งแต่บริเวณโคนจนถึงปลายแล้วลากยาวขึ้นอีกทีหนึ่งเพื่อที่ทำให้ได้เส้นที่คมกริบสวยงามและเท่ากันด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเนาะ วาดเส้นนำตรงโคนก่อนแล้วก็ ลากเส้นยาวจากโคนไปถึงจุด mark นะครับ เห็นไหมทั้งสองชิ้นก็ออกมาในลักษณะเดียวกันเท่ากัน กลัวแปลนพังมาก <laughs> ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมสวยงามครับ ชวบนี่แวะมาทำงานละเอียดกันนะฮะตรงนี้ตัดในส่วนของชิ้น detail ที่เป็น gem ตรงกลางของดาบออกมาก่อนนะครับ แล้วผมก็ตัดเสร็จแล้วตรงนี้ถ้ามีดไม่คมก็ หักใบมีดให้มันคมนะเราจะได้ เส้นขอบที่มันคมสวยงามเนี่ยแล้วก็ขีดว่าตรงไหนเป็นส่วนบนตรงไหนเป็นส่วนล่างนะครับเพื่อที่จะเอากลับไปติดจุดเดิมแล้วก็จะได้ไม่งงเนาะ ลงโฟมยางเลยนะตรงนี้ผมเอาชิ้นเศษ4มิลนะครับเอามาทำต่อ เพื่อต้องการอยากได้ความหนาแล้วก็เป็นทรงรูปวงรีนะครับ หลังจากนั้นผมก็ตัดออกมาด้วยความระมัดระวังและอย่างใจเย็นเนาะไอ้ส่วนชิ้นโค้งๆนี่แหละเราต้องใช้มีดคมๆและการ ทักษะการใช้มีด ที่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเราก็จะได้ชิ้นแบบนี้เลย ในตอนแรกเนี่ยผมได้ลองหลายๆวิธีดูแล้วนะฮะสรุปว่าวิธีนี้ work สุดก็คือ อังกับความร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนลมร้อนหรือจะใช้ไฟก็ได้ แต่ว่าระวังมันร้อนนะแล้วเราก็ใช้นิ้วกดจนมันนูนขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมจากแบนๆมันก็จะนูนขึ้นมาเป็นเหมือนลักษณะของกระดองของเต่า นะทำให้เหมือนกัน2ชิ้นเนาะ นี่วิถีคนทำพ็อปนะครับจะต้อง อาจจะต้องผ่านเส้นทางนี้กันทุกคนก็คือเราจะต้องลอง finish touch แบบใช้คำว่า pre finish touch ได้ไหมนะก็คือเราจะหยอดกาวแค่นิดเดียวนะครับเป็นหยดเล็กๆเพื่อที่จะให้มันแกะออกมาได้เนาะหรือจะใช้การติดเทปก็ได้แต่ว่ามันจะดูยากใช่ไหมนี่ผมก็เลยติดกาวเข้าไปนิดหน่อยนะเพื่อจะได้ดูว่าตำแหน่งของการวาง detail หรือรายละเอียดต่างๆเข้าไปนะครับมันใช้ได้ไหมมันโอเคหรือเปล่าแล้วตอนที่หุ้มหนังไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมนะครับเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจากที่ดูก็ใช้ได้นะครับสวยดี อยู่ตรงตำแหน่งที่ผมต้องการเลยก็เลยโอเคไปดูชิ้นอื่นกันต่อ เราแวะกลับมาที่ชิ้น ด้ามจับนะครับที่เราตัดตั้งไว้ทีนี้เราก็จะมาขึ้นมิติกันโดยการตัดขอบนอกที่เราขีดเส้นก้างปลากันเอาไว้นะครับและนำมาตัดเป็น 45 องศาแล้วนำกลับไปติดกันเหมือนเดิมให้มันเป็นมิติขึ้นมานะครับ ซึ่งลักษณะการตัด 45 องศาเนี่ยก็เป็นพื้นฐานเลยนะครับในการทำงานโฟมยางทำ prop นะ นะก็คือเฉียงกรรไกรนิดหน่อยแล้วก็ตัดออกไปจากขอบคมๆ 90 เนี่ยก็ออกครึ่งนึงก็เป็น 45 เข้าใจง่ายๆเนาะ นะทีนี้เราก็เทสติดกาวลงไปนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะแกะออกมาแล้วหุ้มหนังแยกอีกครั้งก็ควรที่จะติดกาวนิดหน่อยจะดีกว่านะครับตรงนี้ผมต้องการให้มันเป็นชิ้นเดียวกันแบบชิ้นเดียวกันไปเลยอะ่ะ ก็เลยติดกาวทุกจุดไปเลยให้ความมั่นคงเนาะ นี่ลักษณะก็คือหยอดกาวลงไป เป็นจุดๆนะครับไม่ต้องบีบเยอะไม่ต้องลากเยอะนะ แล้วก็ติดกลับไปให้มันอยู่ตรงกับเส้นก้างปลาที่เราขีดกันเอาไว้ เพียงเท่านี้ชิ้นงานของเราก็จะไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปเนาะ เรียบร้อย ได้แล้วฮะ แวะกลับมาตรงส่วนที่เป็นชิ้นกันมือที่เราตัดเตรียมกันเอาไว้คราวนี้เราก็จะมาแยกดีเทลนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามี3ชิ้นเพราะฉะนั้นเราก็ตัดออกมา3ชิ้นเลย ไม่เหมือนกับด้ามจับนะตรงนี้ผมก็จะติดกาวเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้มันอยู่เป็นชิ้นเดียวกันไปก่อนเดี๋ยวจะหุ้มแยก ตรงนี้ผมตัด 45 องศาขอบนอกนะครับ จัดการมันให้เรียบร้อยก่อนทั้ง2ชิ้นเลยเนาะ เพื่อที่จะเอาไปประกบแล้วมันจะเป็นลิ่มดาบได้นะครับ มาคราวนี้เหมือนกับที่เราตัดแปลนเนาะ แล้วก็จะแยกตัว pattern ชิ้น ลิ่มออก ซึ่งในการที่เราจะตัดออกมาเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าเราลากเส้นเอาไว้สวยๆแล้วไปดันไปตัดเบี้ยวเนี่ยจบเลยนะ ค่อยๆเอาออกนะครับ อย่าให้ขาด นี่เราก็จะได้ชิ้นลิ่มออกมาอย่างนี้นะ ทำให้เหมือนกันทั้ง2ชิ้นเลยเนาะ ผมก็จะทำตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นั่นก็คือ ใช้คำว่าทำให้มันเป็นลิ่มเป็นสันตรงบริเวณปลายดาบนะครับ นี่ผมก็ตัดแยกออกมาอย่างนี้ ตามด้วยตัด 45 แค่ข้างเดียวนะครับ แค่ข้างเดียว ถ้าตัด2ข้างเนี่ยมันก็จะ มากเกินไปเนาะ ตัดข้างเดียว หยอดกาวร้อน แล้วก็ติดกลับเข้าไป ทีนี้เราก็จะได้ปลายดาบสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ตรงชิ้นด้านข้างที่เราได้ขีดเอาไว้แล้วก็จะตัดลิ่มเหมือนกันนะครับ ก็ทำเหมือนตรงปลายดาบเลย ก็คือตัดออกมาก่อน ตัด 45 นะครับ แค่ด้านเดียว แล้วหลังจากนั้นเราก็เอากลับไปติด เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะลักษณะเป็น มิติขึ้นมาเนาะ จากแบนๆเรียบๆก็จะเป็นสันเป็นมุมขึ้นมา หลังจากที่หยอดกาวสองฝั่งแล้วเราก็เอากลับไปติดที่เดิมด้วยความระมัดระวังนะ นี่เห็นไหม สวยเลย กลับมาตัด 45 องศาครั้งที่ใบดาบชิ้นใหญ่นะครับ ตรงนี้หมายความว่าไงเนาะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราตัดตรงขอบนอกเนาะเพื่อที่จะประกบ2ฝั่ง แต่อันนี้เนี่ยมันคือส่วนที่เป็นลิ่มดาบที่ slope ลงไปจากใบดาบของฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เราก็ตัด 45 ออกมา หลังจากนั้นก็นำลิ่มชิ้นนอกนะครับ เอากลับมาติดเราก็จะได้เป็น slope ที่เป็นเหมือนคมลงไปนะ อันนี้เราก็จะหุ้มแยกชิ้นกัน เพราะงั้นก็ติดกาวลงไปนิดหน่อยก็พอนะครับ แล้วก็สังเกตว่าผม แปะเข้าไปตามจุดเส้นก้างปลานะ ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยเห็นไหมผมก็ลงมาติดที่ด้านล่างสุดก่อน แล้วค่อย มาติดอย่างนี้นะครับ นี่ไล่ขึ้นมาทีละนิดละหน่อย แต่ไม่ต้องติดจนหมดนะ เพราะว่ายังไงแน่นอนเราจะแยกออกมานะ เพื่อที่จะเอาไปหุ้ม ตรงโคนดาบเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วใช่ไหม แต่ตอนหุ้มหนังมันจะไม่อยู่ที่เดียวกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เห็นไหม เราติดกันไปให้มันเท่ากันไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่หุ้มไง มันก็เลยอยู่ตำแหน่งเดิมได้ แต่ตอนที่หุ้มหนังแล้ว มันจะเปลี่ยนไป ฟ้าบได้แล้วเห็นไหมหนึ่งข้างนะครับ นะ ชิ้นที่เป็น ส่วนตรงกลางกับส่วนที่2ผมยังไม่ตัดออกมาเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องติดกาวกลับเข้าไปที่เดิมอยู่ดี ก็เลยยังไม่ตัดสินใจที่จะตัดออกมาก่อน เดี๋ยวตอนจะหุ้มหนังผมค่อยตัด นะฮะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบเดิมกับอีกใบหนึ่งด้วยนะครับ นี่เราทำแล้วแล้วก็ลองเอา detail มาติดดูนะครับในตำแหน่งที่เรา test วาดเอาไว้ก่อน เห็นไหมพอเราติดเส้นก้างปลาแล้วนะครับประโยชน์ของมันก็คือทำให้ดาบของเราอยู่ในตำแหน่งที่ตรงไม่บิดไม่เบี้ยวไม่งอนะครับ แล้วก็แกนที่จะนำมาใช้เป็นแกนหลักของงานนี้ผมจะเลือกเป็นอลูมิเนียมกลวงนะครับที่มีคุณสมบัติของความแข็งแรงทนทานแล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักเบาด้วยนะครับหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นท่อ PVC ที่เป็นท่อสายไฟสีเทาที่หากันได้ทั่วไปก็ได้แต่ในส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันนิ่มนะครับแล้วก็มันจะดื๋ยเป็นเยลลี่เลย นะตรงนี้ผมทำอะไรนะครับผมเอาเศษโฟมยางมาตัดเป็นชิ้นเป็นท่อนๆเนาะ จะติดให้มันดามตัวแกนไม่ให้ขยับนะครับให้มันอยู่ตรงกลางตามที่เราต้องการ ตรงนี้สำคัญนะครับใครว่าไม่สำคัญหลังจากที่เราใส่แกนแล้วนะครับติดดีเทลดูนะว่าก่อนหุ้มเนี่ยลักษณะชิ้นงานของเราจะเป็นยังไงเรียบร้อยดีไหมได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ นี่ตามนี้ผมก็พึงพอใจ ถัดมาเราก็จะตัดแยกชิ้นส่วนต่างๆออกมาเพื่อจะเตรียมเอาไปหุ้มกันนะครับ เราได้ชิ้นริมนอก ชิ้นริมในนะครับ ชิ้นที่3กับชิ้นที่2แล้วก็ชิ้นเทาชิ้นที่1ด้านในนะครับตรงนี้อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนะ ก่อนหน้านี้ว่าเมื่อเราติดเห็นไหมลักษณะของการชนเนี่ยมันจะเป็นการชนขอบด้านในกับขอบด้านนอกของชิ้นด้านในเพราะงั้นเนี่ยพอเราหุ้มแยกไปนะครับแต่ละชิ้นมันก็จะมีความหนาที่มากขึ้นเนาะแล้วมันจะเกิดอาการเหลื่อม แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า prop ชิ้นนี้มันมีส่วนประกบอันนี้คอยบังอยู่ด้านในเพราะงั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ แกะไปจ้ะค่อยๆแกะไปที่เราติดกาวร้อนไปนี่นะฮะจุดสำคัญเมื่อเราติดกาวร้อนมากจนเกินไปมันก็จะทำให้งานเหวอะหวะได้นะเพราะงั้นตรงไหนที่ไม่เรียบไม่เนียนก็ตกแต่งหน่อยนะครับเพราะว่าตอนที่หุ้มหนังไปแล้วมันจะได้เรียบเสมอกันแล้วก็ ไม่นูนไม่ดันชิ้นงานเนาะ นะครับชิ้นริมอันนี้นะที่เป็นริมนอกเราแยกออกไปก่อนคราวนี้เนี่ยที่ผมยังไม่ได้ตัด ส่วนที่1กับส่วนที่2ก็มาตัดในขั้นตอนนี้นะครับเพื่อเตรียมเอาไปหุ้มหนัง ก็ตัดออกมาด้วยความระมัดระวังนะครับนี่เช็คความเรียบร้อยหน่อยว่า โอเคไหมตัดเบี้ยวหรือเปล่าถ้าตัดเบี้ยวจะต้องแก้ไขยังไงเนี่ยจะต้องซ่อมแปลนจะต้องซ่อม pattern เนาะ ได้แล้ว ที่ผมลองติดท้ายดาบเอาไว้ตรงด้ามจับก็เอาออกมาด้วยนะครับแล้วก็จะแยกหุ้มคนละสีเหมือนกัน ตรงที่กันมือตรงนี้ตามที่เห็นในคลิปนะครับ มันก็จะมีส่วนมิติที่ผมเติมเข้าไปให้เป็น3มิติขึ้นมา ซึ่งเอาให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนเราเติมด้าน ความหนาของกล่องที่มีแค่ฝา2ด้านนะครับแล้วก็จะได้3มิติได้ง่ายๆแล้ว หลังจากที่แกะ pattern ทุกชิ้นออกมานะครับก็ตรวจสอบความเรียบร้อยและทำความสะอาดขอบงานให้เรียบเนียนหลังจากนั้นก็เตรียมผ้าหนังแต่ละสีที่ต้องการให้เรียบร้อยก่อนจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ คอนเซปต์เดิมของการทากาวยางนะครับก็คือทาทั้งด้านของชิ้นงานและด้านผ้าหนังด้วยนะ หลังจากที่แปะลงไปบนชิ้นงานแล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งนะครับนวดให้ทั่วชิ้นงานเลยคลึงไปเรื่อยๆให้ไม่มีฟองอากาศหรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ข้างในนะครับ พอหุ้มเสร็จแล้วหุ้มเข้าตัดขอบ เราก็จะได้ชิ้นอย่างนี้เลยอันนี้ด้ามจับผมหุ้มสีเบจไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาทำ strip อีกที แล้วเราก็หุ้มชิ้นที่เป็น gem นะครับผ้าหนังที่มันแข็งหน่อยก็ลนความร้อนได้นะครับ อื่นๆก็จัดไปกันยาวๆ ตรงนี้ก็ ละเอียดหน่อยนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดละหน่อยเราตัดซี่เอาไว้ตรงโค้งๆเนาะ เห็นไหม ก็จะถี่ๆแบบนี้นะครับยิ่งถี่ยิ่งสวย ถัดมาเราก็มาหุ้มใบดาบกันนะครับต้องปาดให้ทั่วทุกบริเวณเลยเนาะ เมื่อกดไปแล้วก็เอานิ้วนวดคลึงด้วยเห็นไหม ให้มันเรียบนะครับทากาวยางด้านในแล้วก็พับขอบเข้าเนาะเป็นการหุ้มเข้า เมื่อเราหุ้มเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้เลยเป็นไง น้ำหูน้ำตาแทบกระเด็น เดี๋ยวเราไปลุยประกอบกันเลยนะ นี่กาวร้อนฮะ ไปทีละนิดสองนิดเห็นไหม เมื่อเราแยกหุ้ม detail ก็จะเห็น detail ชัดอย่างนี้เห็นไหม ไม่ได้ซ้อร่องนะครับ นี่ติดกลับลงเข้าไปแล้วได้ใบดาบหนึ่งด้าน แล้วก็มาประกบกันนะ ดูให้ดีนะฮะหยอดกาวต้องระมัดระวังอย่าให้มันไหลนะไม่งั้นเลอะได้นะโอเคพอเราติดเสร็จแล้วก็เช็คก่อนนะครับเหมือนตอนทำคาถาฟรีเลยติดเป็นส่วนๆเป็น part ๆไปแล้วเราก็ควรจะเช็คสักหน่อย ถึงความเรียบร้อยและระยะในการติดหลังจากนั้นก็เอา detail อื่นๆมาติดเนาะ ให้ดูกันสักหนึ่งทีนะครับตรงด้ามจับดาบเนี่ยผมก็ไปทำเป็นเส้นหนังมาแปะติดลงไปนะครับให้มันเป็น detail ขึ้นมาสวยงามไม่ได้พันเป็นเกลียวเนาะ warp มาทำฝักดาบกันต่อนะครับขอเกริ่นนิดนึงว่าฝักดาบเนี่ย ถ้าเรายังทำดาบแล้วหุ้มหนังยังไม่เสร็จ ลำบากมากนะครับเพราะว่าเราจะไม่รู้ขนาดที่เราต้องการได้เลยเพราะงั้นเราก็ควรจะทำดาบให้เสร็จก่อน แล้วเราเอาไปทาบ ขนาดอีกทีหนึ่งให้มันใส่ได้โดยที่ไม่ฟิตและไม่หลวมเกินไปเนาะ เป็นไงเสร็จแล้วฮะนี่นะยากไหมการทำดาบทรงตรงแบบดาบยุโรปแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างอยากจะแนะนำมือใหม่เลยนะครับในการฝึกทำ prop cosplay เริ่มจาก prop ที่ detail ไม่เยอะก่อนแบบนี้นะครับฝึกทำลักษณะของชิ้นงานให้ ได้ออกมาสมส่วนแล้วก็ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่งอเนาะ นะไม่ว่าจะทำสีหรือหุ้มหนังก็ทำในลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้ได้เลยนะครับเพียงแต่แค่เปลี่ยนวิธีการทำหุ้มหนังไปเป็นพ่นสีนั่นเองเนี่ย ตรงนี้นะฮะวิธีการใส่ฝักดาบเข้าไปผมก็ใส่เข้าไปก่อนแล้วมันจะมีส่วนที่ฟิตถูกไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้ก่อนหลังจากนั้นเราก็ บีบบริเวณต้นให้มันอ้าปากเนาะแล้วเราก็ดันลงไปครับทีนี้ดาบของเราก็จะไม่ร่วงลงมาแล้วเห็นไหมตอนจะเอาออกก็ บีบออกมาเหมือนเดิมแค่นั้นเอง นี่ฮะให้มันอยู่ตำแหน่งตรงนั้นสวยงาม นะครับมาถึงช่วงการให้คะแนนความยากของชิ้นงานกัน เมื่อเทียบกับตัวคาถาฟรีเลนแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ย มิติมันอะไรยังไงมันดูจะไม่วุ่นวายก็จริงแต่ว่าในความยากก็มีความง่ายและในความง่ายก็มีความยากอยู่จากมุมมองของผมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ผมจะขอให้คะแนนความยากอยู่ที่3ดาวก็แล้วกันนะครับเหมาะกับมือใหม่มากนะครับลองไปทำกันดู ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับตอนหน้า proptoday can do จะพาไปทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ